น้ำท่วมมาถึงปากซอยเหมือนเมื่อสามปีที่แล้วเลยครับ เมื่อปี หกสิบ มันก็เคยท่วมแบบนี้
ปาร์ตี้โดดลงน้ำเลย เนี่ยอยากให้มันมาทำถนนใหม่จริง
วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกสาม เมื่อคืนฝนตกทั้งคืน รู้เรื่องเลยครับวันนี้
เฮ้ยออก มอไซค์เขาก็ออกมาได้นี่แกทำไมของเรามันจะออกยากวะ
บ้านเรามันต่ำกว่า
อ๋อ
ไอเนี่ยมันยังไม่ต่ำเท่าไหร่นะ บ้านเราต่ำสุดจริงอ่ะ
อ๋อยิ่งยิ่งลงยิ่งต่ำว่างั้นเหรอ
ครับ
แล้วพ่อเขารออะไรอ๋อมอไซค์ออกมา
ไป ขอยืนด้วยได้เปล่า
เออ
เหยียบข้างๆเลยเออ
อ้าวตอนนั้นแกก็ยืนอย่างนี้เหรอ ตี้มันไม่โดดลงอ่ะ โอ้โห วันนี้ไม่ได้ออกไปถ่ายคลิปรถเมล์ครับเดี๋ยวพามาดูน้ำท่วมเอาฮะเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวค่อยออกไป เดี๋ยวเขาเขามา อ๋อ
ระวังโทรศัพท์หลุดมือนะพ่อหมู
เออฉันก็กลัวเหมือนกันนั่นเอง เฮ้ยทำไมหลังคาเป็นอย่างนี้วะเนี่ย
อย่าเปิดแอร์นะครับ
เอ๊ะเดี๋ยวแล้วรถตู้แม่จะออกมาได้หรือเปล่าอย่างเงี้ย
พ่อถ่ายมุมสูงให้ไหม โอ้ถ่ายเองทำไม
เออพ่อขับรถไปช้าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ โอ้ยอย่ากับอย่ากับคลองอ่ะนึกว่าคลองสุขาภิบาลห้านะเนี่ย โอ้ นี่ครับขึ้น เต้อยากลงก็ลงเลยนะว่ายน้ำ โอ้ถึงว่าแล้วทำไมมอไซค์ถึงไม่ถึงว่าทำไมคนส่งของก็ถึงไม่กล้าเข้ามาอย่างนี้เองเหรอ
อ่า
โอ้ขึ้นขึ้นขึ้น ลูกระนาด เนี่ยลูกระนาดอยู่ตรงเนี้ย โอ้โห นึกว่าคลองที่อื่นไม่ท่วมนะท่วมอยู่ตรงนี้ตรงเดียว เมื่อวานเนี้ยฝนตกทั้งคืนตื่นมานี่รู้เรื่องเลยวันเนี้ย ยิ่งมากลางซอยก็ยิ่งลึกลงฮะ
เป็นน้องตี้กระโดดแล้วเหรอตู่
ยางอยู่นี่นะเฮ้ยโดดดิอยากลงไม่ใช่เหรอ เนี่ยจุดที่ลึกก็คือท้ายซอยฮะ โอ้ถังขยะคว่ำแล้วฮะ เนี่ยซอยซอยนี้ก็ไม่ท่วมนะ เดี๋ยวคิดอยู่ว่าจะเอามอไซค์ออกมายังไงดีนะเนี่ยเนี่ย แต่ว่าก็ แต่ก็ไม่เท่า ซอยนั้นมั้งซอยอะไรอะอสมที่ตอนนั้นรถเก๋งไปไม่ได้เลยอันนั้นลึกมากลึกกว่านี้อีก
ครับ
โอ้โหคลื่นน้ำมาแล้วครับถ้ารถเข้ามานี่ก็รู้แล้วว่าคลื่นมาแล้ว
ปกติปากซอยนี้มันจะมีท่อสูบน้ำตั้งครับแต่พอมาวันนี้กทมยกออกไป
ให้ดูหลายๆมุมนะ
รู้เรื่องเลยครับ
น้ำถึงเข้าไปในหมู่บ้านเลย ครึ่งล้อรถเก๋งครับถ้ามาถึงตรงเนี้ย เนี่ยครึ่งล้อรถเก๋งเลยฮะ ดูว่ามันลึกแค่ไหนก็เข้าไปในหมู่บ้านนะ โอ้ตรงนี้มีคลื่นครับ โอ้ถังขยะคว่ำเลย เฮ้ยแล้วแบบนี้จะเอาขยะออกมาทิ้งได้ไงวะเนี่ย โอ้โห
โอ้ยคว่ำแล้ว
คว่ำเลยฮะ
เบาคุณพ่อเบา
โอ้ท่วมเข้าไปในหมู่บ้านแล้วครับวันนี้ เนี่ยท่วมมาถึงในหมู่บ้านแล้วครับวันนี้
อ้าว เดี๋ยว
เออวะ
อย่าบังกระจก
ระวัง เดี๋ยวพาไปดูมุมนู้นนะครับว่า
อ้าวไม่ถ่ายรูปฉันหรอ
เท่าไหร่
ถ่ายรูปได้ปะ
อันนี้น้ำ ได้
กดถ่ายดิมันจะมีไอ้ปุ่มกล้องเล็กๆกดถ่ายหน่อย
พาไปดูมุมลึกกันนะวันนี้ โอ้โหถึงขั้นเอาเรือเล่นเลยเหรอ โอ้ยกลัวล้มจริง ครึ่งแข้งครับ เฮ้ยมันไปประกาศเสียงอะไรตรงนั้นน่ะ โอ้โหครับ ยิ่งลงยิ่งมาตรงนี้ยิ่งลึกขึ้นครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวพาไปจนกว่ามันจะ โอ้โหสนุกเล่นกันเลยดิแล้วก็กรุงเทพก็มาเอาท่อสูบน้ำไปแล้วนะครับเนี่ย โอ้โหสนุกเว้ย โอ้โหน้ำเกือบเข้า
เดินแรงมันก็เข้าสิลูก
ผมต้องค่อยๆเดินแล้วทางนั้นนะ โอ้โห ตรงนี้ลึกมากครับ น่าจะเป็นลึกสุดเลยก็ได้ครับเพราะว่ามันท้ายซอยละ นี่ถ้าไม่มีบูธนี่คือแบบ เฮ้ยทำไรอ่ะ แล้ว <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะ หนึ่งสอง
แต่ว่า ไม้พายไม่มีไปหาไม้พายไหมพ่อหน่อย
โอ้ยมันไม่มีอะดิ โอ้โหวันนี้น้ำท่วมครับเอาเรือพายละ
เอาลากไปหน่อยตัว
ฮะ
ลากพ่อไปหน่อย ลากพ่อไก่ตีไปหน่อยมันจะไปไหมเอา ลากไป
ตรงนี้ลึกสุดเหรอ
เออลากกลับตรงนั้นเลย เออเออ ไอ้ออมไปไหนออม
เข้าบ้านแล้วเล่นอะไรอ่ะ
ออม สบายเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
ลาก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  โอ้โหตีนั่งสบายมึงไง ออม
อ๋อมันเข้าบ้านแล้วไปเรียกมันทำไมหรอ
คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับ มีความคิดเห็นแนะนำติชมด้านล่างได้เลยครับ